สวัสดีค่ะ รายวิชาภาษาไทยนะคะ เราอยู่กันที่แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่านะคะ อ่านโจทย์ก่อนเนาะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ วงกลมรอบคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง อ่า หนูก็ต้องมาวงกลมก่อนนะคะ คำเหล่านี้เนาะ ที่เป็นอักษรสูง อักษรสูงคืออักษรอะไรบ้างนะคะ อักษรสูงนะคะ ก็คือจะมี สิบเอ็ด ตัวเนาะ ก็คือที่ครูเคยบอกไว้นะคะ ให้ท่องเนาะว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ สิบเอ็ด ตัวนี้เนาะ อ่า นี่นะคะ อักษรสูงนะคะ เขาบอกว่าเป็นพยัญชนะต้น ก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยอักษรเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอไข่ชอชิงทอถุงผอพึ่งฝอฝาสอฤษีสอสลาหอหีบนะคะ สอเสือนะคะ พวกนี้นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรพวกนี้นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยอักษรสูงนั่นเองเนาะ ทีนี้หนูก็มาดูคำที่เขาให้มา ถ้าเกิดว่าคำไหนขึ้นต้นนะคะ ด้วยอักษรสูงก็ให้หนูวงกลม จากในนี้นะคะของครูเนาะ เขาก็จะมีวงกลมมาให้แล้วนะคะ แต่ในส่วนของหนูเนี่ย หนูยังไม่มีวงกลมมา หนูก็ต้องวงกลมให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อวงกลมเสร็จแล้ว อ่า วงกลมข้างบนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจากนั้นให้หนูเลือกคำมาห้าคำนะคะ หนูวงกลมนะคะ อักษรสูงทั้งหมดก่อนเลยนะคะ แล้วหนูก็เลือกคำมาห้าคำที่หนูชอบนะคะ เลือกคำมาห้าคำแล้วทำไงต่อ เขาบอกว่าแล้วบอกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ หนูก็เลือกคำมาห้าคำนี่ หนูเห็นตารางข้างล่างไหม พอหนูเลือกคำมาแล้วห้าคำนะคะ หนูก็เขียนลงไปว่าหนูเลือกคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่างเขาเป็นคำนี้ ขอองอ ของเอก ของไม่โท ข้อง ใช่ไหมคะ ก็คือเสียงวรรณยุกต์ของเขาก็คืออยู่เสียงวรรณยุกต์โท ทวนในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นิดนึงนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอักษรสูง อักษรสูงเนี่ยเขาจะผันได้สามเสียง ก็คือเสียงเอก โท และก็จัตวานะคะ ผันได้สามเสียงเท่านั้นนะ ทีนี้หนูก็ติ๊กลงไปนะคะว่าคำที่หนูเลือกมาเนี่ยเขาอยู่ในเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ ก็คืออันนี้คือเป็นรูปเนาะ รูปของเขาแล้วออกเสียงวรรณยุกต์ไหน หนูก็ติ๊กมาในช่องให้ถูกต้องนะคะ แค่ติ๊กเครื่องหมายถูกเท่านั้นนะ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะคำว่าข้องเขาอยู่ในเสียงวรรณยุกต์โท หนูก็ติ๊กถูกตรงช่องตารางโทแค่นี้เองนะคะ ใบงานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ